สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยมนทการพารวยเซียนซาอูพาโชค มื้อนี้กลับมาเบิง มาตามฮานอยของอาจารย์เซียนซาอูเนาะค่ะ มื้อวานนี้ กะ ตัวเจาะบ่เข่าเนาะค่ะตัวเจาะบ่เข่าเข่า ตัว ให้รูดเนาะค่ะ น้อยปดนี่เฮาให้วิ่งรูดไปที่เก้า ฮานอย ปกติก็ออกหกเก้าเนาะค่ะ น้อยมัดร่วมเฮาให้ ฟันที่สาม เฉพาะจิตก็ออกเจ็ดสามสี่ วี ไอ พี ก็มาออกสี่สาม เข้าเลขวิ่งรูดเนาะค่ะ ตัวเจาะเฮาบ่เข้า ก็ธรรมดาเนาะค่ะตัวเลขทุกตัวมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา สิให้เข้าทุกมือมันก็คือสิเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ แต่ว่าฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุมันก็ออกไป ได้บ่หลายมือเนาะค่ะมันก็กลับมาเข้ามาถือคือเก่า มือนี้ก็มาเบิง กันมาตามกันเนาะค่ะว่า ฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นให้เด่นไว้ตัวใดแน่ เฮาก็มาเบิง แล้วก็ เก็บไปพิจารณาไปวิเคราะห์ใส่กับ ของอาจารย์อื่นเซียนอื่นเพิ่นเนาะค่ะ ว่ามันเข้ากันบ่กับของอาจารย์อื่นเซียนอื่นเพิ่น แต่ว่า เลข วิ่งรูดของอาจารย์เซียนซาอูนี่มันก็สิเข้าทุกมือเนาะค่ะถ้า เอฟ ซี เฮา รูดเอาก็สิได้กันทุกมือเนาะค่ะ นี่ค่ะคือฮานอย ของอาจารย์เซียนซาอูมือ วันที่สามนี่เนาะค่ะ เพิ่นให้วิ่งรูดอยู่ที่สองกับเกตฟันเกตเนาะค่ะน้อยมัดร่วม น้อยมัดร่วมเพิ่นให้ เน้นไว้อยู่ที่เกตให้วิ่งรูดอยู่ที่เกตเนาะค่ะ สองตัวก็สิมีสามสองสี่สองห้าสอง เกตศูนย์ห้าเกตหกเกต ส่วนตัวกัน ก็สิมีหกสองกับเก้าเกตเนาะค่ะ เพิ่นให้กันเอาไว้ถ้ามันพลาดจากหกตัวนั่นมันก็สิมา ออกอยู่ตัวกันหกสองกับเก้าเกตนี่เนาะค่ะ สำหรับน้อยปดนี่น้อยปดนี่ก็วิ่งรูดอยู่ที่หกเนาะค่ะ น้อยปลดหนี้ของเฮามื้อนั่นก็เข้าให้ไว้สี่คู่ก็เข้าทั้งสองคู่บนล่างเลยเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิมีสี่คู่คือเก่าสิมีสองหกเจ็ดหก สองเจ็ดหกหก ส่วนสามตัวก็สิมีสองหกหก หกหกเจ็ด หกสองเจ็ด หกสองหกนี่ล่ะค่ะคือฮานอยของเฮา มื้อนี้ เอฟ ซี มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะทางช่องเฮา เป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นก็โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวย เนี่ยเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เฮาเบิ่งต่อไป สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮามีแต่ความสุขความเจริญความสมหวัง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจคิดสมดังใจปรารถนาทุกคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ